สัปดาห์นี้จับตามองกันให้ดีเราเฝ้าติดตามอัตราเงินเยนเนี่ยมาเป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับแทบจะทุกสัปดาห์เลยทุกเกือบเกือบทุกวันนะวันนี้ข่าวเงินเยนก็มาอีกแล้วนะครับแฟนการ์ดครับออกมาฟันธงว่าถ้าภายในสัปดาห์นี้นะฮะ บี โอ เจ หรือแบงก์ชาติญี่ปุ่นไม่ได้มีนโยบายอะไรที่มันออกมาน่าสนใจกว่าการแค่ซื้อบงซื้อบอนด์อะไรเงี้ยมีสิทธิ์นะฮะเราจะได้เห็นเงินเยนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐโคตรอ่อนนะตอนนี้ก็อ่อนอยู่แล้วนะตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะครับนี่ก็มันก็อ่อนมากแล้วนะดูหกเดือนเนี่ยพุ่งไม่หยุดยั้งเลยนะฮะเราอาจจะได้เห็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือเปล่านะฮะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยเป็นอะไรที่อ่อนที่สุดในรอบแบบตั้งแต่หนึ่งเก้าแปดหกอ่ะคิดดูเด็ย้อนกลับไปแบบเกือบสี่สิบปีแล้วอ่ะไกลมากเลยเราไปดูความเห็นของฝั่งของแฟนิกกันนะฮะเขาบอกว่า if นะครับถ้าในช่วง July meeting นะ July meeting ก็คือการประชุมในเดือนกรกฎาคมนี้ของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้ออกมามีนโยบายมาตรการที่แบบชัดเจนเรื่องของการจะปรับนโยบายให้กลับตัวนะไอ้ วาย ซี ซี เนี่ยพอได้แล้วนะการอนุมัติเงินนะมาจุนเจือนะพูดง่ายมาอุ้มเงินเยนอะนะฮะตอนนี้ก็มาอุ้มกันสุดๆพิมพ์เงินมาอุ้มแหละว่างั้นทุกวันนี้มันมีงบในการเข้ามา buy back bond เนี่ยซื้อช้อนซื้อบอนด์เนี่ยอยู่ระดับหนึ่งนะฮะนี่เขาบอกว่าต้องลดตรงนั้นออกหนักๆเลยนะฮะไอ้ไอ้งบที่ไปไปซื้อกลับเนี่ยต้องลดเยอะๆเลยเขาบอกว่าถ้าลดลงมาแค่แบบระดับ ห้าจุดห้า trillion หรือแม้กระทั่งลดไปเหลือแค่ห้า trillion นะไอ้จุดห้าหายไปเหลือห้า trillion ต่อเดือน per month ก็ยังไม่พอเลยเราอาจจะได้เห็นเยนเนี่ยพุ่งสูงไประดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเยนต่อดอลลาร์สหรัฐกำลังจะบอกว่าตอนนี้เขาก็ intervene อยู่แหละเขาก็อุ้มอยู่แหละนะเพราะมันไม่อุ้มไม่ได้นะเพราะว่าดอกเบี้ยสองฝั่งมันแตกต่างกันเยอะนะฝั่งของญี่ปุ่นฝั่งของอเมริกานะฮะมันมันไหลไหลออกตลอดเลยนะฮะทีนี้วิธีการทำให้มันไหลออกช้าหน่อยก็คือการไปอุ้มแบบนี้แหละก็คือขันวาล์วนะขันวาล์วอาจจะวาล์วมันจะเล็กหน่อยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ยังไหลอยู่ดีนะครับแล้วก็ต้านกระแสไม่ไหวขันวาล์วเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะรักษาระดับเงินเงินเยนเอาไว้นะไม่ให้มันอ่อนไปมากกว่านี้ปรากฏว่ามันก็ยังคงอ่อนอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้ตลาดดูเหมือนจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะสำหรับการยื้อยุดฉุดกระชากของ บี โอ เจ นะครับบอกว่าจะปรับบอกว่าจะปรับเหมือนเหมือนเล่นเกมสงครามจิตวิทยานะฮะแล้วก็ให้ออกข่าวอยู่นั่นแหละเราอ่านข่าวเรื่องของ บี โอ เจ จะกลับลำมาเนี่ยเป็นเดือนแล้วมั้งมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้นักลงทุนเริ่มแบบตลาดเริ่มแบบพอกันทีนะฮะถ้ายังไม่มีอะไรชัดเจนเนี่ยเราอาจได้เห็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระทบเศรษฐกิจญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะครับฝั่งส่งออกไม่มีปัญหานะครับได้เปรียบสุดๆเลยนะเงินเยนอ่อนแบบนี้ส่งออกสบายนะฮะคนที่บริษัทใหญ่ๆโซนี่ไอ้พวกบริษัทใหญ่ทั้งหลายที่ออกไปหาเงินข้างนอกเข้ามาเนี่ยแลกกลับมาสบายเลยนะแต่ในขณะที่นำเข้าจะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแล้วก็ทำให้ค่าครองชีพในญี่ปุ่นเนี่ยแพงขึ้นด้วยนะฮะหรือนั่นคือสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นต้องการนะฮะอ่ะ ก็ว่ากันไป เขาบอกว่าคือฝั่งหนึ่งเนี่ยจะต้องลดเรื่องของการอุ้มลงหนักๆ ฝั่งที่ สอง ก็ต้องเรื่องของการลดดอกเบี้ยด้วยนะฮะเพิ่มดอกเบี้ยนะฮะเพิ่มดอกเบี้ยตามอเมริกาไป ถ้ายังไม่ทำนะเพื่อแก้เงินเฟ้อเนี่ยทำให้ผิดหวังทั้ง สอง ประเด็นเนี่ยประเด็นแรกคือต้องลดการอุ้มแล้วก็เพิ่มดอกนะฮะต้องมี สอง อย่าง แต่ถ้าไม่ไม่ทำทั้ง สอง อย่างเนี่ย there's only one direction of dollar yen is going ก็คือมันมีทางเดียวเลยครับ อ่อนกับอ่อนก็อ่อนอย่างเดียวเลยแก้อะไรไม่ได้ ต้องแก้ทั้งคู่นะครับ I think we may be surprised นะผมคิดว่านะเราอาจจะมีการ surprise ได้นะครับ how impactful it can be นะครับสำหรับผลกระทบที่อยู่ดีอาจจะเกิดขึ้นนะครับ It's more importantly, it could be actually what support yen eventually นะทาง บี โอ เจ เนี่ยก็จะต้องรีบหยุดการ support ได้แล้ว ก็แสดงว่าช่วงนี้มีการช้อนอุ้มกันอยู่พอสมควรเลย แล้วก็เป็น great buy ในที่นี้ก็คือเป็น opportunity นะเขาบอกว่าถ้าปล่อยให้อ่อนแบบนี้เนี่ยก็เป็นช็อตเด็ดของนักลงทุนแหละที่เข้าไปจับจ่ายของถูกได้ เพราะว่าเราเอาเงินนอกประเทศนี่เงินเขาอ่อนเนาะเอาเงินนอกประเทศเอาเงินดอลลาร์เข้าไปซื้อของในประเทศ ซื้อหุ้นซื้ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะได้เปรียบนำพามาสู่ข่าวต่อมานะครับนิเคเอเชียก็รายงานครับ ญี่ปุ่นครับเอ่อ Nikkei average hit forty thousand marks for the first time in three in nearly three months นะครับก็ตลาดหุ้นอย่างที่ผมบอกนะครับคึกคักดึกดักทันทีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเงินมันอ่อนเงินมันอ่อนก็มีกระแสนักลงทุนต่างชาติเนี่ยเข้ามาช้อนซื้อหุ้นของญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะไรกันเนี่ยนะครับพอสมควรเลยนะฮะทำให้คึกคัก มันก็ขาหนึ่งมันก็ได้เรื่องนี้นะแต่ขาที่สองมันมันมันก็อ่อนไปนะเสถียรภาพการเงินมันก็ต้องดูด้วยนะครับงั้นตอนนี้ได้ได้เอฟเฟกทั้งฝั่งบวกแล้วก็ฝั่งลบอยู่นะครับสำหรับการค่าเงินอ่อนของญี่ปุ่นในวันนี้